ไผ่สีทองนะครับ อยู่บนฐาน ไผ่สีทอง
ทีมงานไผ่สีทองจากนครอุดร นำมาไปมาร่วมแข่งขันนะครับ ทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไป ถ้าบ่ผ่านบางนี้งัวหลวงกับบ่ยัง
ไม่ติดนะครับ
อาการเดินทางเที่ยงนะครับ
ไม่ติดฐานนะครับ
หลอกจากป่าไปไว้ มาตามสูตรของบังไฟจึงนะครับ
มารอลุ้นอีกทีนึงนะครับ เพราะไม่มีใครเห็นคอเลยนะครับ เพราะท้องฟ้าแบบนี้นะครับ มารอลุ้นกันนะครับ
การทำงานนี่ผิดพลาด
แต่บั้งไฟติดฐานนะครับ ลงไปนู่นแล้วนะครับ
โอ้
ยัง
ย
พลาดอย่างแรงนะครับ
ครับครับ อ่ะพอแล้วอ่ะเอาไปซะ ผ่านละละ
ไผ่สีทองนะครับ
แค่
โอ้โห
โอ้
ขึ้นอย่างสวยนะครับผม
ครับอืมหัวเอ้ยนะครับกับควันขาวยังติดมาตลอดโอ้ยหำเข่าเอ้ย ปลายหางนะครับ
จังหวะนี้ปลายหางเลยนะครับ
ปลายหางแห้ง ปาดแล้วปาดเลยฮะ ยังทำเวลา ตามลงมา
ไผ่สีทอง
นะเลขงามนะครับ เลขงามขอออกเด้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนครับผม
ออกหาสิบนะครับ ออกเลขงามๆในไหนกับแพ้แล้วนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ